สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในวันนี้ก็มาต่อกันที่เรื่องราวของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ครรลองชีวิตของท่านก็ยังคงเป็น ช่วงเวลาของการปรับเปลี่ยนที่สำคัญ ในด้านหน้าที่การงาน อาชีพหรือการแสวงหาแนวทางทางด้านการงาน ใหม่ๆ หรือเป็น ช่วงเวลาของโอกาสในการปรับเปลี่ยนสถานะในเรื่องการงานของท่าน ที่ส่งผลต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อล่วงเลยมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ชาวลัคนาราศีสิงห์ส่วนใหญ่ควรเตรียมความพร้อม ในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านเข้ามาเอาไว้แล้ว ตามที่ทางเราก็ได้มีการแจ้งเตือนให้ชาว ลัคนาราศีสิงห์ได้ทราบมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแล้ว เนื่องจากเกณฑ์ในเรื่องนี้ก็จะส่งผลต่อชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นระยะเวลาที่ ค่อนข้างยาวนาน ก็คือยาวไปจนถึงช่วงประมาณกลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่เตรียมตนเองให้พร้อมรับการปรับเปลี่ยน ได้ดีก็จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการที่ได้วางรากฐานให้ครรลองชีวิตของท่านมีความมั่นคงมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานความรับผิดชอบของท่าน ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้เตรียมความพร้อมในการที่จะปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงตัวท่านเองให้ก้าวทันกับการเปลี่ยนแปลงรอบๆตัว เรียกว่าท่านไม่ได้เตรียมตัวตั้งรับการปรับเปลี่ยนให้ดีเมื่อถึงกลางปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตัวท่านเองคือชาวลัคนาราศีสิงห์ในกลุ่มนี้ก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความก้าวหน้าเป็นคนที่ย่ำเท้าอยู่กับที่ในขณะที่คนรอบๆข้างของท่านนั้น เรียกว่าวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์จึง ควรเลือกเส้นทางที่จะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงตัวท่านเองก่อนที่จะถูกบังคับให้เปลี่ยนดีกว่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ ก็ถือว่าเป็นปีที่มีโอกาสดีๆเข้ามาอย่างมากมาย แต่ก็ไม่ได้มีแต่เรื่องที่ดีเข้ามาก็มีเรื่องที่เรียกว่า ด้านที่ไม่ดีเข้ามาทำให้ท่านต้อง เกิดความหนักใจขึ้นมามากเหมือนกันโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เป็นไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ ท่านจะประมาทหรือเรียกว่าเผลอกระพริบตาไม่ได้เลย แต่ในที่นี้นะครับที่เราจะเริ่มต้นคุยกันก็จะเริ่มต้นคุยกันถึงเรื่องโอกาสดีๆของชาวลัคนาราศีสิงห์กันก่อน ก็เริ่มจากช่วงระยะเวลาสามไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องเร่งเก็บแต้มสะสมให้กับตัวท่านเองให้มากที่สุดเพราะเป็นช่วงเวลาที่ ท่านจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้ได้กอบโกยและก็เตรียมความพร้อมให้กับตัวเองให้มากที่สุด เรื่องราวในด้านต่างๆที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้รับโอกาสที่ดีนะครับก็จะยกมาคุยกันเรื่องแรกเป็นโอกาสในการประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานซึ่งจะทำให้ตัวท่านได้รับการยอมรับนับถือ ได้รับเกียรติมีชื่อเสียงรวมไปถึงเรื่องของลาภผลต่างๆที่ตามมาเช่นการได้รับการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ถัดมา ก็คือการที่ท่านมีโอกาสจะได้รับผลประโยชน์ในด้านต่างๆที่สืบเนื่องจากโอกาสในการประสบความสำเร็จในด้านงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเงิน และก็เรื่องของทรัพย์สินต่างๆซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านในการไปแสวงหาทรัพย์สินอื่นๆที่จะมีติดตามมาอย่างเช่น เรื่องของบ้านเรื่องของที่อยู่อาศัย เรื่องของรถลายวดยานพาหนะหรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆประการที่สามก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ ก็จะมีโอกาสในการสร้างหรือท่านอาจจะได้รับทรัพย์สินใหม่ๆเป็นทรัพย์สินในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์เช่นบ้านที่พักอาศัยรถลายวดยานพาหนะหรือที่ดินเป็นต้น โอกาสดีๆของชาวลัคนาราศีสิงห์อีกอย่างก็คือในช่วงสามไตรมาสแรกก็จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกระฉับกระเฉง บางท่านอาจจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าต้อง ล้มหมอนนอนเสื่อหรือ เรียกว่าท่านสามารถที่จะ ดูแลตัวเองให้หายได้ป่วยเองก็หายเองไม่ต้องไปถึงมือหมอก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่าน เกณฑ์ที่ดีต่อเนื่องของชาวลัคนาราศีสิงห์ตั้งแต่ต้นปีจนสิ้นสุดไตรมาสที่สามนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีสิงห์ที่อยู่ในช่วงเวลาของการปรับเปลี่ยนการแสวงหาแนวทางวางรากฐานใหม่ ในเรื่องอาชีพหน้าที่การงาน ของตัวท่านเองเพราะเกณฑ์ที่ดีนี้นะครับก็จะเป็นตัวช่วยกำกับช่วยส่งเสริม ให้แนวทางที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เลือกนั้นก็จะเป็นแนวทางที่ดีหรือแนวทางที่เหมาะสมสำหรับครรลองชีวิตของตัวท่านเองในอนาคตต่อไป ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ อย่างที่กล่าวเอาไว้นะครับว่า ถึงแม้จะมีเรื่องดีๆเข้ามาแต่ก็ยังมีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังอยู่ด้วยเช่นกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญของชาวลัคนาราศีสิงห์ เพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์กับราหูก็จะสลับกันโคจรเล็งลัคนาของท่านตลอด ซึ่งในทางโหราศาสตร์ก็จะเรียกว่าตกเกณฑ์พินทุบาทหรือเรียกว่าเป็นกลุ่มของพวกดวงแตกดวงร้าวนะครับ ดังที่โบราณอาจารย์ท่านก็ประพันธ์เอาไว้เป็นสโลกโหรว่าเสาเพ่งเล็งลักแล้อสุลานะครับก็เรียกว่าโดนทั้งเสาโดนทั้งอสุลาก็คือราหู ซึ่งผล ก็ โบราณอาจารย์ท่านบอกว่าอาภัพอัปปภาคให้โทษแท้ประเหินหิน ซึ่งผลของเกณฑ์พินทุบาทที่เสากับราหูมาสลับกันเล็งลัคนาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วก็จะส่งผลต่อเรื่องราวครรลองชีวิตของท่านในด้านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของคนรัก เรื่องราวของคู่ครองหรือคู่สมรส สถานะในครอบครัวหรือเรื่องราวที่ส่งผลกระทบในเรื่องของ หุ้นส่วนทางธุรกิจหรือคู่สัญญาทางการค้าซึ่งก็เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็จะต่อเนื่องตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะครับ ในช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ตกอยู่ในสภาวะเช่นนี้ในช่วงเวลาสามไตรมาสแรกนั้นก็ถือว่ายังโชคดีเพราะว่าท่านมีดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์คือดาวพฤหัสบดีมาช่วยคุ้มครองมาช่วยแก้ปัญหาทำให้ท่านสามารถลดความอึดอัดลดความกดดันลง ช่วยแก้ไขปัญหาที่ก่อให้เกิดความคับข้องใจหรือแก้ปัญหาการขัดแย้งแตกแยกที่เกิดจากความ ทุกข์หนักในด้านเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวคู่ครองหรือคู่สัญญารวมไปถึงคู่หุ้นส่วนทางการค้าหรือหุ้นส่วนในด้านการงานในทีมงานของท่าน ซึ่งก็จะช่วยแก้ปัญหาให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ บางท่านด้วยนะครับที่ประสบกับปัญหาในเรื่องสุขภาพของคู่ครองหรือหุ้นส่วนการค้า แต่ว่าการคุ้มครองของดาวพฤหัสบดีต่อชาวลัคนาราศีสิงห์ ก็จะมีช่วงเวลาอยู่เพียงแค่สามไตรมาสแรก เมื่อย่างเข้าสู่ไตรมาสสุดท้ายของปีก็คือตั้งแต่วันที่สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้ว ดาวพฤหัสบดีก็จะโคจรเข้าสู่เรือน วินาศของท่านทำให้ กำลังของดาวพฤหัสบดีก็จะอ่อนลง ดังนั้นนะครับการที่จะมาช่วยปกป้องคุ้มครองท่านได้เต็มที่เหมือนในช่วงสามไตรมาสแรกก็จะไม่ได้ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ถ้าในช่วงสามไตรมาสแรกท่านได้สะสมพลังแห่งความดีงาม พลังทรัพย์เอาไว้เต็มที่ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีปัญหาต่างๆนั้นท่านก็จะรับมือได้โดยง่าย สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ท่านไม่ได้เตรียมพร้อมไม่ได้เตรียมการอะไรเอาไว้เลยในช่วงสามไตรมาสแรกเพราะมัวแต่หลงละเลงกับลาภผลต่างๆที่ได้รับมาเมื่อประสบกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในไตรมาสสุดท้าย ท่านก็จะยากที่คิดจะรับมือกับปัญหาต่างๆที่จะประเดประดังเข้ามาชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องขอเตือนให้ท่านตระหนักเอาไว้และก็ควรเตรียมการรับมือ ตั้งแต่ตอนนี้นะครับตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งปัญหาต่างๆที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ จะมีโอกาสได้ประสบพบเจอ เราก็จะยกขึ้นมาคุยกันว่ามีปัญหาอะไรบ้าง เรื่องแรกเลยนะครับก็คือปัญหาการกระทบกระทั่งไม่ลงรอยกันระหว่างท่านกับคู่ครองคู่สมรสหรือตัวท่านเองกับหุ้นส่วนทางธุรกิจคู่ค้าหรือคู่สัญญาในธุรกิจต่างๆที่ท่านมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ ปัญหาที่สองที่มีโอกาสพบเจอก็คือเรื่องของสุขภาพการป่วยไข้ของคู่สมรสคู่ครองของตัวท่าน ปัญหาที่สามก็คือเรื่องราวในธุรกิจการค้าที่เป็นกิจการค้าร่วมกันก็อาจจะมีปัญหากันภายในกิจการ จนบางครั้งก็ มีโอกาสที่จะเกิดเป็นเรื่องราวคดีความหรือเกิดการ มุ่งร้ายหรือหวังทำลายกันเองได้ ประการที่สี่ก็คือปัญหาที่จะเกิดจากความเสียหายขึ้นต่อ ทรัพย์สินที่ท่านถือครองอยู่ทั้งที่เกิดจากการประสงค์ ต่อทรัพย์ของบุคคลอื่นหรือเกิดจากภัยพิบัติต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออัคคีภัย บางกรณีอาจทำให้ท่านต้องสูญเสียทรัพย์สินที่มีค่าบางประการไปด้วย ปัญหาถัดมาก็คือมีโอกาสที่ท่านจะประสบกับความเสียหายจากการที่ขาด ผู้ร่วมงานหรือขาดผู้ใต้บังคับบัญชาหรือบางท่าน บุตรหลานที่เคยอยู่ใกล้ชิดก็ มีเหตุจำเป็นต้อง จากท่านไปไกลอย่างเช่นการไปศึกษาต่อหรือว่าการแยกจากครอบครัวไป อาศัยอยู่ที่อื่นก็อาจจะทำให้เกิดความทุกข์ใจของท่านนะครับ ประการสุดท้ายก็คือท่านควรต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุหรือเหตุไม่คาดฝันที่เกิดจากการเดินทาง ก็อย่าทำการใดๆโดยประมาทไม่ว่าจะเป็นการเดินทางด้วยยานพาหนะของท่านเองหรือ เดินทางโดยการใช้ขนส่งสาธารณะก็ตาม ชาวลัคนาราศีสิงห์อย่าประมาทโดยเด็ดขาด ถึงแม้จะไม่ใช่เหตุการณ์ที่รุนแรงแต่ก็จะทำให้ท่านต้องหงุดหงิดใจ เพราะว่าเกิดเรื่องให้เสียเวลาหรือเสียทรัพย์สินเงินทองไปโดยใช่เหตุ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสสุดท้ายแต่ถ้าท่านสะสม ความดีสะสมพลังต่างๆเพียงพอท่านก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้โดย ไม่ยากเย็นนัก ชาวลัคนาราศีสิงห์ อย่างที่บอกว่าถ้าท่านเตรียมพร้อมตั้งรับให้ดี ก็จะช่วยลดทอนความรุนแรงของปัญหาให้เบาบางลง แต่สิ่งสำคัญที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ควรทำในการตั้งรับก็คือการตรวจสอบดูแลเอาใจใส่ สิ่งที่ท่านมีอยู่ในปัจจุบันนะครับก็คือติดอยู่กับสิ่งที่มีในปัจจุบันเอาไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินต่างๆเรื่องของครอบครัวเรื่องบุตรหลานบริวารเรื่องหุ้นส่วนทางธุรกิจก็ควรดูแลเอาใจใส่ให้ เต็มที่ที่สุดให้ดีที่สุดเต็มกำลังความสามารถของท่าน แล้วชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านจะผ่านช่วงเวลาที่ ยากลำบากของท่านไปได้โดยที่ ไม่วุ่นวายมากนัก ในโอกาสการขึ้น ศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน และครอบครัวจงประสบกับความสำเร็จความเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน มีความรุ่งเรืองร่ำรวยทั้งเงินทองทรัพย์สินมีความสุขสมหวังในเรื่องราวต่างๆตามที่ทุกท่านปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ